สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการประกอบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ
ครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการประกอบ CPU นะครับ ใส่ไปที่เมนบอร์ดนะครับ แล้วก็เปิดฝาครอบ CPU ขึ้นมานะครับ ใส่สังเกตว่าจะมีลูกศรเป็นตัวบอกนะครับว่าใส่ตรงไหนนะครับ ก็ใส่ลงไป กดเบาๆนะครับ ไม่ต้องกดแรงมากครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะใส่พัดลมนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่ซิลิโคนก่อนนะครับ เพื่อให้ช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ครับ ต่อไปแล้วก็ใส่พัดลมลงไปครับ ใส่เวลาใส่นะครับ ต้องดูว่าขาต้องปลดออกจากล็อกก่อนนะครับ
ต่างกันไหม
ครับ เวลาใส่นะครับ เราต้องดูด้วยว่าขานี้เข้ามาสนิทหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สนิทแล้วมันอาจจะล็อกพัดลมไม่แน่นนะครับ พอใส่ครับแล้วนะครับ เราก็กดเพื่อล็อกขาพัดลมนะครับ กดเบาๆนะครับ ไม่ต้องกดแรงเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เป็นสายของพัดลมนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะใส่แรมนะครับ ซึ่งแรมตัวนี้เป็นแรมของ DDR3 นะครับ ขนาด 1 จิกนะครับ 2 ตัวครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เราก็จะทำการนำเมนบอร์ดลงไปที่เคสนะครับ ก่อนที่ว่าเราจะนำเมนบอร์ดมาใส่ที่ในตัวเคสนะครับ เราต้องเอา power supply นะครับ มาใส่ก่อนเพื่อในความสะดวกในการใส่ power supply นะครับ ถ้าเราใส่เมนบอร์ดลงไปก่อนแล้ว ตอนใส่ power supply มันจะใส่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ครับ ครับ ขันน็อตเลยครับ ครับต่อไปนะครับเมื่อเราใส่ power supply เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะใส่ CD-ROM เข้าไปนะครับ ก็ใส่ด้านหน้านะครับ ครับต่อไปนะครับจากที่เราประกอบ CD-ROM เข้าไปแล้วนะครับเราจะประกอบหน้าเคสนะครับ ครับ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ กดเบาๆครับ ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะ ใส่ ฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับที่เราใส่ฮาร์ดดิสก์ลงไปแล้วนะครับ เราก็จะ ใส่เมนบอร์ดลงไปนะครับ เวลาใส่นะครับเราต้อง ดูสล็อตข้างหลังด้วยนะครับว่าใส่ตรงช่องหรือไม่นะครับ นะครับต่อไปเราก็จะ ขันน็อตยึดเมนบอร์ดติดกับเคสนะครับ ครับหลังจากนะครับที่เราประกอบเมนบอร์ดเสร็จแล้วประกอบหน้าเคสแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นการเสียบสาย สวิตช์ต่างๆนะครับแล้วก็ LED แสดงผล ของเครื่องนะครับ เราก็จะมาเสียบ สาย power switch ก่อนนะครับจะมี อักษรบอกนะครับในการเสียบว่าเสียบขาไหนนะครับ เราต้องเสียบให้ถูกขานะครับถ้าเสียบไม่ถูกแล้ว เครื่องอาจจะเปิดไม่ติดนะครับ ต่อไปจะเป็น สายของ สวิตช์ปุ่มรีเซ็ตนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับปุ่ม power ครับต่อไปจะเป็นสายของ LED แสดงสถานะของฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็ต้องเสียบให้ถูกขั้วเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสาย LED ของ power นะครับ ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นสายของ USB นะครับ USB ของด้านหน้านะครับ เสียบเข้าไปโดยที่เมนบอร์ดของเราจะมี พอร์ต USB อยู่2พอร์ตนะครับแล้วก็เสียบพอร์ตไหนก็ได้นะครับ ส่วนสายนี้จะเป็นสาย ช่องเสียบ Audio ครับเพื่อเสียบสาย Small Talk ข้างหน้านะครับ ครับเรียบร้อยครับ
ครับหลังจากเราเสียบสายต่างๆนี้ส่งไปหน้าเคสเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาประกอบ การ์ดจอกันนะครับ ครับ ใส่เสร็จแล้วก็ขันน็อตยึดนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบการ์ดจอเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ครับหลังจากเราประกอบ การ์ดจอเสร็จสิ้นนะครับต่อเราจะไปเชื่อมต่อเมนบอร์ดกับ ฮาร์ดดิสก์กันนะครับด้วยสาย SATA นะครับ ครับเส้นนี้เชื่อมต่อระหว่างเมนบอร์ดกับ CD-ROM นะครับ นะครับ
กดก่อน
ครับหลังจากเราต่อสาย SATA เสร็จสิ้นแล้วนะครับเราจะมา ต่อสายจาก power supply ครับเพื่อไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆในเคสของเรานะครับ ครับสายแรกนะครับ ครับ สายต่อไปครับนี่คือสายไฟเลี้ยงของ CD-ROM นะครับ ครับเสร็จสิ้นครับต่อไปคือ สายของไฟเลี้ยงของฮาร์ดดิสก์นะครับ ครับ นี่ครับแล้วก็ อีกเส้นนึงครับ ครับหลังจากเราประกอบอุปกรณ์เกือบจนเสร็จนะครับเหลืออุปกรณ์อีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้ประกอบกันนะครับคือนั่นก็คือพัดลมนะครับ ครับเราก็ต่อไฟเลี้ยงให้พัดลมนะครับ ครับ ครับหลังจากเราประกอบภายในเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับเราจะมาประกอบฝาของเคสกันนะครับ ครับ เราประกอบอีกฝากหนึ่งไว้ก่อนนะครับ อีกฝากหนึ่งเดี๋ยวเรารอ test กันเสร็จก่อนนะครับ เราถึงจะ มาใส่กันนะครับ
หลังจากที่เราประกอบภายในคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทดลองเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราประกอบกันนะครับ นี่นะครับ ผลจากการที่เราประกอบคอมพิวเตอร์เสร็จแล้ว และก็ใช้ได้ด้วยนะครับ